ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่หกร้อยแปดสิบ พลังแห่งศรัทธา เสายักษ์ในมือของผู้นำยักษ์ทะเลยกขึ้นในแนวนอนขวางกรงเล็บที่ถังซานจับไว้ ในเวลาเดียวกันกระแสน้ำวนก็ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆหลังผู้นำของเผ่ามังกรทะเลในกระแสน้ำวนสีในทันใดนั้นเขาก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังถังซาน หอกพุ่งตรงไปที่ไหล่ของเขา วุบกรงเล็บที่แหลมคมของร่างทองคำจับที่เสายักษ์ และกรงเล็บที่แหลมคมได้ทิ้งรอยลึกไว้บนเสายักษ์ สำหรับหัวหน้าเผ่ามังกรทะเลที่โจมตีเขาจากด้านหลัง ดูเหมือนถังซานจะไม่เห็นมันปล่อยให้หอกของฝ่ายตรงข้ามแทงเข้าที่ไหล่ของเขา เมื่อได้ยินเสียง ติ๊ง ที่คมชัดการระเบิดเต็มกำลังของราชาปีศาจทำให้ถังซานแกว่งไปแกว่งมาในอากาศ และแรงสะท้อนกลับที่แข็งแกร่งก็กระเด้งหอกยาว หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลจ้องไปที่ถังซานซึ่งหันกลับมามองเขาอย่างตะลึงงัน ชั่วครู่เขาก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยในใจ เมื่อครู่นี้เองรู้สึกว่าสิ่งที่ถูกแทงดูเหมือนเป็นภูเขาและพลังของมันก็ไม่สามารถทะลุทะลวงได้เลย นี่มันร่างกายและการป้องกันแบบไหนกันนะ ในเวลานี้เถาวัลย์สีน้ำเงินทองใสทองใสพุ่งออกมาจากร่างกายของถังซานผสานเข้ากับตาข่ายขนาดใหญ่ในอากาศทันที ปกคลุมไปยังผู้นำของเผ่ามังกรทะเล หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลกำลังจะหลบ ทันใดนั้นก็เห็นแสงสีม่วงพุ่งออกมาจากดวงตาของถังซาน และทันใดนั้นรู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาสั่นอย่างรุนแรง และเถาวัลย์ก็พันกันเข้าไปแล้ว เถาวัลย์หวงแหนอย่างยิ่งมันตื่นขึ้นและอยากจะต่อสู้แต่พบว่าเขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ และร่างกายของถังซานดึงเถาวัลย์ออกมาข้างหน้าในทันทีทันใด ใบมีดกรงเล็บแหลมคมในตัวเขามือขวาจับหัวมันไว้ อัง ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ผู้นำของเผ่ามังกรทะเลส่งเสียงคำรามสั้นๆมังกรสองเขาที่อยู่บนหัวของเขาส่องประกาย และแสงสีฟ้าสองดวงก็พุ่งออกมา เมื่อรู้สึกถึงความแรงของสายฟ้าทั้งสองนั้นถังซานไม่ได้บังคับ มันเป็นการหลอมรวมของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์และต้นกำเนิดสายเลือดของมันเอง มันควรจะเป็นความสามารถเกี่ยวกับการเกิดของตระกูลมังกรทะเล แสงสีเงินกระพริบถังซานเทเลพอร์ตทันที แพนสามฟุตและหลีกเลี่ยง ฉวยโอกาสนี้หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลก็พองตัวขึ้นทันทีและกลับกลายเป็นร่างของเขาอีกครั้ง บังคับให้เปิดเถาวัลย์บนร่างกาย หัวหน้ายักษ์ทะเลได้โจมตีจากด้านหลังแล้ว กวาดเสายักษ์ในมือมุ่งหน้าตรงไปยังถังซาน ดวงตาของถังซานเปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำและสีขาว ร่างของเขาเปล่งประกายทันทีและหายไปจากอากาศ ทันทีที่เขาหลบเสายักษ์ของผู้นำยักษ์ทะเลก็พุ่งเข้าหาร่างที่หัวหน้ามังกรทะเลเพิ่งแปลงร่างไป แอลมันรีบควบคุมเสายักษ์ให้ล้มลงข้างหนึ่ง แต่ในเวลานี้ร่างกายที่บวมของหัวหน้าเผ่ามังกรทะเลบิดเบี้ยว ราวกับว่าการควบคุมร่างกายของเขาผิดพลาด และเขาได้ส่งร่างอันใหญ่โตไปด้านหน้าเสายักษ์ ด้วยการ ปัง ผู้นำของเผ่ามังกรทะเลถูกทุบลงทะเลโดยตรง ทุบเนื้อและเนื้อสัตว์ทุกชนิด แต่ร่างของถังซานก็เคลื่อนตัวไปที่ด้านหลังของผู้นำยักษ์ทะเลในทันที และกรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งก็ถูกขีดฆ่า หัวหน้าของยักษ์ทะเลยักษ์ที่จิตใจได้รับผลกระทบเพียงเพราะเขาตีเพื่อนของเขาในอ้อมแขน เขาไม่สามารถจัดการกับมันได้อีกต่อไป เขารู้สึกเจ็บที่คออย่างรุนแรง และเขาไม่สามารถช่วยตะโกนได้เขาทำได้เพียงระเบิดออกพลังงานของตัวเองเพื่อพยายามปิดกั้นตัวเอง เพื่อให้ได้เวลา อย่างไรก็ตามการต้านทานกรงเล็บที่แหลมคมของร่างทองคำนั้นง่ายเพียงใด ยักษ์ใหญ่แห่งบีมอนเป็นที่รู้จักในนามพลังโจมตีที่ไร้เทียมทานของสงครามบนบก ส่วนใหญ่อยู่บนกรงเล็บที่แหลมคมคู่หนึ่ง ไม่ต้องพูดถึงความดื้อรั้นและความแข็งแกร่งของแมมมอธสีทอง พลังงานสีฟ้าครามถูกตัดออกทันที และกรงเล็บอันแหลมคมของถังซานก็มาถึงคอของผู้นำยักษ์ทะเล กล่าวคือมันหยุดอยู่ตรงนั้นในทันทีและร่างกายของเขาถูกดึงขึ้นและเท้าขวาของถังซานก็เหยียบลงบนไหล่ของผู้นำยักษ์ทะเลโดยตรง เมื่อได้ยินเสียง ปัง วูอี้ผู้นำของยักษ์ทะเลซึ่งสูงกว่า สามสิบ เมตรก็ถูกเขาก้าวลงไปในทะเลโดยฉับพลัน ปีกที่ด้านหลังกางออกและลำตัวลอยอยู่ในอากาศ หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลแทบจะไม่ได้ออกจากทะเลในขณะนี้ เขย่าหัวมังกรที่ทุบแล้วมองที่ถังซานด้วยดวงตาที่ตกตะลึงและหวาดกลัวอย่างชัดเจน ถังซานมองไปที่มันอย่างสงบและพูดอย่างเฉยเมย คุณต้องการดำเนินการต่อหรือไม่ ในเวลานี้หัวหน้าของยักษ์ทะเล มังกรทะเล ในเวลานี้พวกเขาก็ตกใจอย่างมากในใจ ในฐานะเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจมากที่สุดในท้องทะเล พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นขุมพลังระดับราชาปีศาจ และพวกเขามักจะอวดดีโดยไม่คาดคิดมนุษย์ตัวเล็กๆที่เผชิญอยู่ทุกวันนี้เมื่อพวกเขาไม่ใช่ระดับพระเจ้า แท้จริงแล้วไม่มีทางที่จะปราบปรามพวกเขาด้วยศัตรูตัวเดียวและสองตัว ยังคงเป็นเช่นนี้เมื่ออีกฝ่ายไม่ได้ใช้ความสามารถที่กดดันสายเลือดของตนได้ แรงอะไรขนาดนี้ พวกเขานึกไม่ออกเลยว่าทำไมอีกฝ่ายถึงมีพลังมหาศาลโดยไม่ต้องก้าวข้ามหายนะ มีข้อบกพร่องเล็กน้อยในการโจมตี การป้องกันความเร็วหรือการควบคุม ผู้เฒ่าของตระกูลวอลรัสก็หวาดกลัวเช่นกันแม้ว่าจะคิดว่ามันหยาบและเป็นเนื้อ แต่เมื่อมองดูกรงเล็บอันแหลมคมของถังซานก็ไม่กล้าที่จะใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อรับความคมชัด ถ้าไม่ใช่เพราะความกตัญญูของผู้ใต้บังคับบัญชา ฉันเกรงว่าหัวหน้ายักษ์ทะเลจะถูกแยกออกจากร่างของเขา เมื่อเห็นว่าผู้นำทั้งสองเงียบถังซานก็ถอนกรงเล็บอันแหลมคมของเขา และเกราะสีทองบนร่างของเขาก็หายไป ทำให้รูปร่างเดิมของเขากลับคืนมา บนหน้าผากรูนตรีศูลทองคำปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้การปล่อยไม่ใช่การบังคับ รัศมีสีทองซีดแผ่กระจายไปทั่วร่างของถังซานอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นในมหาสมุทรกองกำลังศรัทธานับไม่ถ้วนก็ถูกระดมโดยธรรมชาติ และพุ่งไปในทิศทางนี้ ไม่เพียงแต่ในถังซานในร่างกายเท่านั้น การบริโภคขององค์การต่อสู้ครั้งก่อนของเขากลับคืนมา และในขณะเดียวกันมันก็เทลงในร่างของยักษ์ทะเลและผู้นำของเผ่ามังกรทะเล อาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงของหัวหน้าเผ่ามังกรทะเล ผู้นำของยักษ์ทะเลในที่สุดก็ถูกเหยียบโดยเท้าของถังซานและทุกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ในเวลานี้ภายใต้การบำรุงเลี้ยงของพลังแห่งความเชื่อในทะเล พวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าลมหายใจในสายเลือดของพวกเขาแข็งแรงขึ้น และอาการบาดเจ็บของพวกเขาก็หายอย่างรวดเร็ว และถึงกับหายไปในเร็วๆนี้แม้แต่การผันผวนของพลังปราณและเลือดของพวกมันก็ราบรื่น และความรู้สึกสบายใจก็เกือบจะทำให้พวกเขาคร่ำครวญ ตระกูลทะเลอื่นๆที่อยู่ถัดจากเขารวมทั้งสองกลุ่มนี้ก็รู้สึกถึงการบำรุงเลี้ยงพลังแห่งศรัทธาในร่างกายของพวกเขา และดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนไปตามธรรมชาติเมื่อพวกเขามองไปที่ถังซาน ใช้พลังของสายเลือดของคุณและใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคุณเพื่อนำคุณให้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณเอง เสียงของถังซานเข้ามาในความคิดทางจิตวิญญาณของเผ่าทะเลทุกคนที่มีอยู่ พวกเขาเกือบจะทำตามสิ่งที่ถังซานพูดโดยไม่รู้ตัวเพื่อนำทางเลือดของพวกเขาเองอย่างแข็งขัน แน่นอนพลังแห่งความเชื่อนี้แปลกมากภายใต้การบำรุงเลี้ยงชาวทะเลทุกกลุ่มสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมในสายเลือดของพวกเขา แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้นี่เป็นสถานที่ที่แปลกที่สุด ในการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมนี้ พวกเขารู้สึกเพียงว่าสายเลือดของพวกเขาดูเหมือนจะได้รับการชำระแล้ว และยังมีความรู้สึกวิวัฒนาการบางอย่างอีกด้วย เผ่าทะเลที่อยู่ต่ำกว่าระดับเทพ ความรู้สึกนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ถังซานลอยอยู่เหนือทะเลโดยมีรัศมีสีทองปกคลุมร่างกายของเขาแผ่วเบา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบแสงของตรีศูลสีทองบนหน้าผากของเขา ซึ่งทำให้เขาดูเหมือนเป็นการใส่ร้ายจริง สำหรับราชาอสูรระดับสูงเช่นสายเลือดระดับแรกนี้ ถ้าถังซานอยู่บนบกตัวต่อตัวไม่น่าจะมีปัญหาในตอนนี้ ตัวต่อตัวพูดยากจริงๆ เพราะพลังระดับเทพนั้นเร็วกว่าเขาในแง่ของการฟื้นคืน แอลมานเป็นทะเลแห่งจิตสำนึกของพระเจ้า มันยังแตกต่างออกไป แต่มันแตกต่างออกไปในทะเลทะเลเป็นอาณาเขตของถังซานและที่นี่ ความสามารถในการฟื้นฟูของเขาจะไม่ด้อยกว่าระดับพระเจ้าใดๆ บทที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ในการต่อสู้ในตอนนี้เขาใช้พลังสายเลือดต่างๆเกือบทั้งหมดเพื่อรับรู้ถึงความรู้สึกขององค์การรวมตัว คู่ต่อสู้ที่เก่งกาจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหา และความกดดันที่นำมาช่วยให้เขาวิ่งด้วยความสามารถของตัวเอง ความสามารถได้รับการฝึกฝนจนถึงขีดจำกัดแล้ว แต่ในแง่ขององค์การใช้งานและความร่วมมือของความสามารถ สามารถทำได้ดีกว่า ในไม่ช้าเขาก็กลับสู่สภาวะที่ดีที่สุด และในขณะเดียวกันเขาก็ฟื้นลมหายใจของตรีศูลทองคำ พลังแห่งความเชื่อในมหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเหมาะสมมากสำหรับเขาที่จะฝึกฝน แต่เขาก็ยังต้องรอจนกว่าจะถึงการพัฒนาในอนาคต หากปราศจากออร่าของตรีศูลเทพสมุทร พลังแห่งความเชื่อก็จะหายไปเองตามธรรมชาติ เผ่าทะเลจำนวนมากตื่นขึ้นราวกับความฝัน แต่พวกเขาไม่เต็มใจที่จะแยกจากกัน ทุกคนมองไปที่ถังซานโดยไม่รู้ตัว หัวหน้าของยักษ์ทะเลอดไม่ได้ที่จะถามว่า พลังที่คุณเพิ่งนำเข้ามาคือ ถังซานกล่าวว่า นั่นคือพลังแห่งศรัทธาลมหายใจของฉันสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลเคารพบูชาและบูชา จึงให้กำเนิดพลังแห่งศรัทธามีสิ่งมีชีวิตมากมายในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดตราบเท่าที่พวกเขารู้สึกถึงฉัน ทั้งหมดจะนำมาให้ข้าความเชื่อข้าจะตอบแทนพวกเขาด้วยเพื่อที่พวกเขาจะพัฒนาได้ดีขึ้น จึงเกิดเป็นวงกลมแห่งคุณธรรมเจ้าควรสัมผัสได้ถึงความผันผวนของวิวัฒนาการ หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลพยักหน้าและกล่าวว่า ดูเหมือนว่าสายเลือดของข้าจะได้รับการชำระล้างเล็กน้อย เจ้าบอกก่อนหน้านี้ว่าเราสามารถให้กำเนิดจักรพรรดิจากเผ่าทะเลได้ ด้วยวิธีนี้หรือ ผู้นำทั้งสองใช้คำให้เกียรติถังซานโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นความแข็งแกร่งจึงเป็นรากฐานของทุกสิ่ง ถังซานใช้วิธีการแสดงความเมตตาและอำนาจเพื่อทำให้หัวหน้าทั้งสองเชื่อคำพูดของเขาโดยไม่รู้ตัว ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า คุณสามารถพูดได้แต่ก็ยังไม่ทั้งหมดฉันยังไม่เสร็จสิ้นการก้าวข้ามภัยพิบัติ หลังจากที่ฉันก้าวข้ามหายนะฉันสามารถนำการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมาให้คุณได้ ฉันรู้สึกได้ว่ามีมีปัญหากับท้องทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มิฉะนั้นด้วยมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเช่นนี้ จะสร้างขุมพลังชั้นยอดไม่ได้ได้อย่างไร สายเลือดของคุณไม่ได้อ่อนแอแต่พลังของสายเลือดของคุณกลับสร้างปัญหา ไม่บริสุทธิ์ราวกับมีสิ่งเจือปนไปด้วยบางสิ่งบางอย่าง ดวงตาของผู้นำยักษ์ทะเลก็แสดงให้เห็นความเร่งด่วน คุณช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์ของเราได้ไหม ถังซานกล่าวว่า มันยากที่จะพูด
ว่าปัญหามาจากไหน และฉันต้องรอจนกว่าฉันจะประสบความสำเร็จในอนาคตก่อนจึงจะสามารถลองได้ การทะเลมันคือโรคระบาดในทะเลที่ส่งผลต่อเลือดของเรา ในขณะนี้ผู้อาวุโสของตระกูลวอลรัสก็ส่งเสียงอารมณ์ออกมา โรคระบาด ถังซานมองด้วยความสงสัยในความทรงจำของถังซานโลกที่เขาเคยอาศัยอยู่ไม่เคยมีโรคระบาดหรืออะไรทำนองนั้น การทะเลเป็นชื่อเรียกรวมของโรคระบาดในทะเล หัวหน้าของยักษ์ทะเลพูดอย่างขมขื่น และเมื่อเขาพูดถึงคำว่า การทะเล ดวงตาของเขาก็เผยให้เห็นถึงความหวาดกลัว โรคระบาดในทะเลมีอยู่ทุกหนทุกแห่งและไม่มีใครรู้ว่าโรคระบาดในทะเลครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่ทุกครั้งที่เกิดโรคระบาดในทะเลกลุ่มชาติพันธุ์นับไม่ถ้วนก็จะพินาศ แม้แต่เผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจก็ยังป่วยหลังจากติดเชื้อและถึงแม้จะเป็นความตายทุกปีจะเกิดโรคระบาดในทะเลหลายครั้งในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด โรคระบาดในทะเลที่ใหญ่ที่สุดสามารถยืดออกไปได้หลายหมื่นไมล์ทะเล สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเราไม่รู้ว่าโรคระบาดในทะเลใดจะกำหนดเป้าหมายแอลมันกลายพันธุ์เกือบทุกครั้ง ที่คุณกล่าวว่าสายเลือดของเราไม่บริสุทธิ์ก็เพราะเราได้รับผลกระทบจากโรคระบาดในทะเลมากหรือน้อย เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งนั้นค่อนข้างดี ความต้านทานของเราเองนั้นแข็งแกร่งและเราไม่ได้ตายง่ายนักเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอจำนวนมากต้องเผชิญ สำหรับโรคระบาดในทะเลมันจะทำลายล้างครอบครัวโดยตรงด้วยซ้ำ เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้แล้วหัวหน้าของยักษ์ทะเลก็อดไม่ได้ที่จะหลับตาลงด้วยความเจ็บปวด ในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีพื้นที่ทะเลที่เรียกว่าทะเลเหลืองโสโครก ตระกูลทะเลที่ตายเพราะทะเลทั้งหมด โรคระบาดซากศพจะถูกชะล้างที่นั่นไปเถอะมีดินแดนแห่งซากศพที่มีสัตว์อสูรมากมายมันยังเป็นสถานที่แห่งหายนะ เราผู้นำเผ่าต่างๆยังแก้ปัญหาไม่หมดของโรคระบาดในทะเลท่านเจ้าข้าถ้าท่านสามารถช่วยเราแก้มันโรคระบาด เราทุกคนต้องเชื่อว่าท่านเป็นผู้พิทักษ์ที่เทพแห่งท้องทะเลส่งมาดูแลพวกเรา ถังซานพยักหน้าและพูดอย่างเคร่งขรึม นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินเรื่องนี้ ถ้าเป็นไปได้ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยคุณแก้ปัญหานี้อย่างแน่นอน ผู้นำหลายคนต่างมีความสุขพวกเขารู้สึกแตกต่างไปจากถังซาน พวกเขารู้สึกว่ามีความหวังจริงๆหากโรคระบาดในทะเลสามารถแก้ไขได้ แสดงว่ามีความหวังจริงๆสำหรับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด มาคุยกันดีๆบอกฉันเกี่ยวกับโรคระบาดแล้วฉันจะบอกจุดประสงค์ขององค์การเดินทางของฉันให้คุณ ถังซานกล่าว ก็ได้ หัวหน้าของยักษ์ทะเลพยักหน้า ถังซานพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเราอยู่บนฝั่งหรือในทะเล หัวหน้ายักษ์ทะเลกล่าวว่า เราอยู่ในทะเลกันเถอะเผ่าทะเลของเราส่วนใหญ่ไม่สามารถขึ้นฝั่งได้ หากเราขึ้นฝั่งก็จะมีปัญหาต่างๆเผ่าทะเลเพียงไม่กี่เผ่าเช่นตระกูลวอลรัสสามารถอยู่รอดได้บนขึ้นฝั่งแต่ต้องใช้เวลาสักระยะกว่าจะกลับทะเลถ้าไม่ชอบก็นั่งบนบ่าข้าพเจ้าเถิด ถังซานพยักหน้าในขณะที่เขากำลังจะไปที่ไหล่ของยักษ์ทะเล หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลกล่าวว่า คุณกำลังทำอะไรที่นั่น
มันควรจะอยู่บนหลังของฉันตระกูลมังกรทะเลของเราเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวหน้าของยักษ์ทะเลกล่าวอย่างดูถูก นั่นคือราชามังกรทะเลคุณคือราชามังกรทะเลหรือไม่ฉันไม่รู้ว่าใครที่ฉันรู้สึกทึ่งในตอนนี้ หัวหน้าเผ่ามังกรทะเลโกรธจัด เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีกหรือเจ้าตีข้าตั้งใจทำอย่างนั้นหรือ ถังซานทำอะไรไม่ถูก เอาละหยุดเถียงกันได้แล้วคุณสองคนฉันจะอยู่กลางอากาศฉันจะพูดถึงจุดประสงค์ของฉันก่อน เขาไม่อยากเห็นการทะเลาะวิวาทกันของทั้งสองคน ถังซานกล่าวว่า ฉันเป็นมนุษย์คุณควรเห็นมันแต่ฉันสืบทอดเลือดของเทพสมุทรดังนั้น ฉันจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเติบโตขึ้นบนทวีปนางฟ้าจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้ฐานการเพาะปลูกค่อยๆดีขึ้นแอลมันกำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติ ดังนั้นฉันจึงพยายามมาที่มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเรา คุณรู้จักดาวฟ้าหลันมากแค่ไหน เขาถาม ผู้เฒ่าของตระกูลวอลรัสกล่าวอย่างเคร่งขรึม นั่นเป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับเผ่าทะเลของเรา มีผู้คนที่แข็งแกร่งมากมายในแดนสวรรค์ และยังมีจักรพรรดิผู้ทรงพลังอีกด้วย จักรพรรดิเหล่านั้นเคยพยายามรุกรานเรามาก่อน ต่อมาฉันก็รู้สึกว่าโรคระบาดในทะเลปัญหาฉันยอมแพ้ดูเหมือนว่าเรากลัวโรคระบาดในทะเลจะลามไปถึงแผ่นดิน แต่กลุ่มทะเลของเราไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้ สัตว์ประหลาดและวิญญาณเหล่านั้นแข็งแกร่งเกินไป ถังซานกล่าวว่า ใช่เผ่าสัตว์ประหลาดและเผ่าวิญญาณนั้นทรงพลังมาก ภายใต้การกดขี่ของพวกเขาเผ่าพันธุ์อื่นสามารถต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดได้ และมนุษย์เราก็เช่นเดียวกันฉันเป็นทายาทของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล แต่ฉันยังเป็นมนุษย์อีกด้วยเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราสามารถอยู่รอดได้ดีกว่า เมื่อข้าออกมาในครั้งนี้ฉันก็ต้องการที่จะหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับมนุษย์ในทะเลและอพยพมนุษย์ไปต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทำลายโดยมอนสเตอร์และวิญญาณ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันพบที่นี่ฉันไม่รู้ว่ากลุ่มทะเลของคุณต้องการให้มนุษย์เราอพยพและอาศัยอยู่บนเกาะนี้หรือไม่ ผู้นำหลายคนมองหน้ากันไม่มีใครคาดหวังให้ถังซานร้องขอเช่นนั้น แต่เดิมพวกเขาคิดว่าถังซานกำลังจะมาสั่งการตระกูลทะเล ผู้เฒ่าของตระกูลวอลรัสกล่าวว่า มีเกาะมากมายในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด หมู่เกาะนี้ค่อนข้างใหญ่แต่ก็ยังมีที่ใหญ่กว่าเช่นเดียวกับที่ผู้นำยักษ์ทะเลกล่าวว่าตอนนี้กลุ่มทะเลส่วนใหญ่ของเราไม่ใช่ เหมาะสำหรับเราอาศัยอยู่บนบกดังนั้นเกาะเหล่านี้จึงไม่สำคัญสำหรับเรามากนัก หากมนุษย์อพยพเราก็ไม่ควรได้รับผลกระทบแต่มีหลายคำถามหนึ่งคือมนุษย์จะอยู่รอดได้อย่างไรและต้องการล่าหรือไม่ ไม่มีปัญหากับข้าเผ่าทะเลปลาธรรมดาแต่กลุ่มทะเลที่ฉลาดของเราไม่สามารถล่าได้ มิฉะนั้นไม่มีทางที่จะอยู่อย่างสงบสุขนอกจากนี้การมาถึงของมนุษย์ก็จะเผชิญกับโรคระบาดในทะเลเช่นกัน ในบันทึกประวัติศาสตร์ของเผ่าทะเลของเรา หากแทบทุกเผ่าพันธุ์ติดโรคระบาดในทะเลก็จะได้รับผลกระทบ ข้าพเจ้าจำได้ว่าร่างกายของมนุษย์อ่อนแอมากและหากเผชิญกับโรคระบาดในทะเลก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นหายนะ